เฮ้ยยังไม่สุก เดือดแล้วตักข้าวรอดีกว่า อ๋อถือไว้ ชัยโยบิ๊กแวนได้กินแกงเขียวหวานไก่แล้วเว้ย
คุณแบ๊กคะ
อ้าวคุณจุ๋ม
เอกสารที่โบรกเกอร์ต้องการจุ๋มเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับคุณจุ๋ม
เอ๊ะวันนี้คุณแบ๊กไม่ออกไปข้างนอกเหรอคะ
ไม่หรอกครับผมอยากนั่งโง่ๆดูหุ้นเน่าๆมันร่วงเลยครับ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแบ๊กแผนใกล้จะสำเร็จหรือยังคะ
ออม ขอบใจนะ ที่ทำแกงเขียวหวานเลี้ยงพวกเรา
ไม่เป็นไร
เออ สรุปเธอถูกลอตเตอรี่กี่บาทเนี่ย เป็นล้านปะ
ไม่บอก อ่ะ กินกิน
อะไรอะวอแวร์
ของดี ขอยายสำอางมา ขนมจีนของยายสำอาง
นิ้วตักกินสิ
เฮ้ย มิว เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน เรามีของดี
อะไรอีกอะวอแว
มะเขีย จิกในครัวมา เอา เฮ้ย มิวไม่ชวนพ่อมากินด้วยเหรอ
เขาเป็นถึงประธานบริษัทเขาจะลงมาทำไมล่ะ และอีกอย่างหนึ่งฉันก็เป็นแค่ลูกบุญธรรมด้วย
โธ่คุณแบ๊กก็เป็นลูกบุญธรรมเหมือนกัน ยังได้ทำงานข้างบนเลย ท่านน่ะลำเอียงชัดๆ ถ้ามานะ คอยดู
ทำอะไรกินกันเหรอ หอมไปถึงข้างบนเลยลูก
ท่านประธาน สวัสดีครับ ทานข้าวด้วยกันไหมครับ
หนูทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ทานด้วยกันไหมคะท่านประธาน
เอาสิ มื้อนี้ฉันขอฝากท้องไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวผมตักข้าวให้ครับท่านประธาน เอาข้าวเยอะไหมครับ
พอดีพอดี
คุณพ่อครับ
อะไรล่ะลูก
ดูท่าทางเหมือนคุณพ่อไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับ
ถ้าเหงาก็หาสาวมาเคียงข้างสิครับท่าน
แบ็คเขาซื้อหุ้นไว้ แต่ราคาหุ้นตกหมดเลยลูก พ่อก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
แหม สุมหัวอะไรกัน เหม็นไม่ถึงข้างบนเลย อ้าว ท่านประธาน อยู่นี่นี่เอง มองเผินๆ แยกไม่ออกเลยนะคะเนี่ย <laughs> มองอะไรไอ้มิว
คุณจุ๋มลงมาที่นี่มีอะไรเหรอครับ
มีสิคะ ถ้าไม่มีจุ๋มจะลงมาไซต์งานก่อสร้างเคลอะเคลอะแบบนี้ทำไม
มีอะไรก็พูดมาสิครับคุณจุ๋มไม่เห็นต้องแขวะคนงานเลย
ไม่ได้แขวะค่ะ จุ๋มจะลงมาเบิกเงินเดือนค่ะท่าน 120,000เอามา
แบ็คเขายังไม่จ่ายให้เหรอครับ
อ้าว ถ้าจ่ายแล้ว จุ๋มจะมายืนสวยอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะคะท่าน ร้อนก็ร้อน เหงื่อก็ออก ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยค่ะท่าน
แบบนี้ต้องพาไปอาบน้ำครับท่าน
คุณแบ็คเขาบอกว่า เงินเกลี้ยงบัญชีแล้วค่ะท่าน
ฮะ ล้านหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ เห็นบอกว่าจะไปซื้อหุ้น CVM นะคะ เหนาะเหนาะเลยค่ะท่าน
แบ็ค
เอ้าคุณพ่อมีอะไรเหรอครับ
ระงับการซื้อหุ้น CVM ไว้ก่อนนะลูก
ไม่ทันแล้วล่ะครับคุณพ่อ
แต่เงินในบริษัทเรามีอยู่แค่นั้นแบ็คซื้อหมดเลยเหรอลูก
ใช่ครับคุณพ่อ ซื้อหมดเลยครับ
ทีนี้พวกเราก็แค่รอเวลา ให้หุ้นเน่าๆมันร่วงลงลุ่งลิ่ง แล้วเราค่อยมาเก็บกินผลของมัน <laughs>
มีอะไรหรือเปล่ามิ้ว
เราสังเกตเห็นสีหน้าออมตกใจ ตอนพูดถึงหุ้น CVM ทำไมเหรอออม
หุ้นตัวนี้แหละ ที่ทำให้บ้านออมต้องหมดเนื้อหมดตัว
ที่ออมเล่าให้ฟังน่ะเหรอ
ใช่ จนออมต้องมาทำงานก่อสร้างนี่ไง
คุณพ่อ
คุณพ่อครับ
แบ็ค
หุ้น CVM ที่ผมซื้อไว้ ตอนนี้หุ้นร่วงติดลบครับคุณพ่อ
แล้วเราเสียหายเท่าไหร่ลูก
2 ล้านครับคุณพ่อ
ฮะ อยู่ดีๆก็เป็นหนี้2 ล้าน แล้วพ่อจะหาเงินมาจากที่ไหนล่ะลูก
คุณพ่อต้องขายหุ้นบริษัทครับ มันเป็นทางรอดทางเดียวครับคุณพ่อ
ขายหุ้นบริษัท แบ็ค นี่แบ็คทำอะไรลงไป
คุณพ่อขายหุ้นให้ผมเถอะครับ ผมให้5 ล้านเลย
ทำไมแบ็คทำกับพ่อแบบนี้
ช่วยไม่ได้ครับคุณพ่อ คุณพ่อมีลูกบุญธรรม2 คน ผมไม่รู้ว่าคุณพ่อจะยกหุ้นบริษัทให้ใคร คุณพ่ออาจจะยกให้ไอ้มิวก็ได้ ผมก็เลยต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ คุณพ่อ
คุณพ่อ
นี่ พวกแกขึ้นมาทำไม
หนูจะมาช่วยท่านประธานเรื่องหุ้นค่ะ
ฮะ หนังหน้าอย่างแกน่ะเหรอกะอีแค่คนงานทำแกงเขียวหวานเป็นมันไม่ได้หมายความว่าแกจะเก่งเรื่องหุ้นนะ
หนูอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องหุ้น แต่หนูสามารถให้ท่านประธานยืมเงิน เพื่อไปปิดหุ้นเสียได้ค่ะ
โถ ได้ข่าวว่าถูกลอตเตอรี่กี่พันกันเชียวฮะ
ไม่เยอะหรอกค่ะ แค่รางวัลที่1 6 ล้านบาทเอง
ฮะ
ฮะ6 ล้าน
6 ล้าน
หนูให้ยืมโดยไม่คิดดอกด้วยนะคะ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่ได้นะครับคุณพ่อ อย่าไปยืมเงินมัน คุณพ่อต้องขายหุ้นให้ผม ผมให้5 ล้านเลยครับคุณพ่อ
6 ล้านเลยค่ะคุณแบ๊ก
ผมให้6 ล้านเลยครับ
ขอบใจมากนะหนูสำหรับความหวังดี แต่ฉันคงไม่ยืมเงินหนูแล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับคุณพ่อ
ฉันไม่ยืมเงินหนู แต่ฉันจะขายหุ้นให้หนู ในราคา2 ล้านบาท
คุณพ่อ
พ่อจะไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่ต่างจังหวัดลูก
ไม่ได้นะครับคุณพ่อ คุณพ่อทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ หุ้นราคาตั้ง10 ล้าน ไปขายให้มันทำไมแค่2 ล้าน ทำไมไม่ขายให้ผมนี่
พ่อตัดสินใจแล้ว ต่อไปแกจะใช้ชีวิตแบบไหนมันก็เรื่องของแก คุณจุ๋ม ผมไม่มีเงินจ้างคุณแล้วนะ
ฮะ ทำไมมันออกมาแบบนี้ล่ะคะคุณแม็กมันไม่เป็นตามแผนที่วางเอาไว้นี่คะ คุณแม็ก
ผมจะไปรู้ได้ไงล่ะครับ แผนทั้งหมดนี้มันเป็นของคุณจุ๋มนะครับ เพราะคุณจุ๋มนั่นแหละครับทำให้ผมต้องมีวันนี้
คุณแม็ก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน